พี่น้องเบิ่งไปนำกัน ลุ้นไปนำกันนะครับ กับบั้งไฟล้านของทีมงานแอดเทวดานะครับ สุดยอดของการเดินทางเลยนะครับ กับบั้งไฟล้านของทีมงานแอดเทวดา มาเบิ่งยอดบั้งคอของทีมงานบั้งไฟล้านแอดเทวดานะครับ ติดหรือบ่ติด ได้โน้มโตลงมาพอประมาณนะครับ ยอดสุดหัวสุดยังบ่เปิดนะครับ 100 คะแนนผ่านนะครับ ยอดสุดหัวสุดบ่เปิดเด้อนะครับ 130 คะแนนผ่านแล้วนะครับ พี่น้องเบิ่งไปนำกันลุ้นไปนำกันนะครับ กับทีมงานไกรทองเสือร้ายจากดงเค็ง บวกเทพ ไป ไป ตึง ตึงแล้ว
หางบ่ไหว
การเดินทางจังหวัดแรกไปบ่ได้ ไปบ่สุดนะครับ ทีมงานเทพพนมกับไกรทองนะครับ
250 ถอยครับ ไปสิเลยครับ 250 ถอย 250 ถอย พอประมาณ 250 ถอยครับ
โอ้ย ไม่ถึงเลย
เงินโคตรพ่อเอ้ย แม่เอ้ย บังที่ 11 เด้อ
โอ้ย เราไม่ได้เอาจังหวะ
หน้าใส ลูกหน้าใส ครับ 70 ปีครับ ตอนนี้ท่าน แก้วปีบอกน้อง เจอแล้วแหละ ไม่ไหวครับ ในตอนนี้นะครับ
โอ้ย ถึงงานเจ้าสางดิ
ครับ บางครับ
หางบ่ไหว หางนอกก่อน
ก็บั้งไฟล้าน บั้งไฟของไงนี่ถือขึ้นได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว รวยพันไป
รวยพันไป
เป็นกำลังใจให้ครับ กับบั้งต่อไป ครับผม เข้ากระเป๋ามือไปอีกแล้ว
ไปมันได้หลายแล้ว ไม่ได้เป็นล้านหรอก เปิดไฟมันได้เสียมาตลอดเว้ย ดวงมันติดเข้ามาหน่อยนี่ว่ะ
บานนี้ยังราคาต่ำๆ เออ
แม่น บ่อยากแล้วก็ถุงเอาไว้ยังประมาณคือเอา
ถ้าขี่รถกันจะถึงสองคันเลยนะ กับกำลังได้ 150 นะครับ ยังทำเวลานะครับ ตามมา 155
155 คะแนนนะครับ 155 คะแนน พี่น้องมาเบิ่งมาลุ้นมาเชียร์กับบั้งไฟล้านทีมงานชัยเจริญนะครับ
ดันไปลูกดันไปดันไปเครื่องลูกไป ไป ไป เบิ่งนำกันไปครับ การแข่งตนแต่งตัว จะต้องสัมผัสจะต้องต่อเนื่อง เสียบติดเรียบร้อย กับมือนะครับลานของแอดเทวดา และก็ลานมหาโหด กับมือสองลานเด้อเด้อ มื้อนี้ออกจากฐานแต่ละบั้งมีแต่ละลง
ยอดสุดหัวสุดยัง
เงียบมาก
ยอดสุดหัวสุดยังบ่เปิดนะครับ ยอดสุดหัวสุดยังบ่เปิด
โอ้ย เบาแฮง เบาแฮง
แต่ว่าการเมบ การวางการขวางนั้นเมบได้ขวางได้แล้วนะครับ
เบาแฮง เบาแฮง
รอแค่ยอดสุดหัวสุดเปิด
บ่ต้องหาได้เกิบ
ไฟดับควันดับ เราเย็นคิงเย็นนะครับ ฝาหัว ฝาหัวแล้วเริ่มแย้มแล้วนะครับ ฝาหัวแย้มเปิดแล้ว
ลุ้นกันไปครับ ลุ้นกันไป มาหลายๆ คนติดตามครับ
การเมบการวางการขวางนั้นเมบได้ขวางได้แล้วนะครับ
280 นี่ เบาแฮง เบาแฮง
เมบได้ขวางได้แล้วนะครับ
หัวไฟก็แยกเปิดแล้วนะครับ
เบาแฮง ไปไฟไปไกลเลย ไฟนี่ ใหม่ลงมา บ่ได้อยู่ใกล้เฮาเด้ ไฟไปไกล
กันครับ ร้อยครับ
บ่ได้ดันนี่ ไฟมันจังซี่ล่ะ ไฟล้านจังซี่ล่ะ ของใหญ่เนาะ ของใหญ่บ่คือของน้อย ของใหญ่เนี่ยมันค่อยๆ เผาไปเรื่อยๆ
ก็เป็นไฟที่เผาแล้วก็ดันโตเด้อได้เด้อ กับนี่ดันนะครับ กับเบิ่งน้ำครับ เบิ่งน้ำ
การเมบ การวางการขวางถือว่าเมบได้ขวางได้แล้วนะครับ
กับไอ้คุณกับไอ้
ลักษณะการลง ลักษณะการลงก็ใช้หัวเป็นฐานนะครับ ใส่ปลายหางเป็นตัวเคลื่อนตัวตามนะครับ หมุนตีเป็นวงแคบๆ นะครับ
130 ผ่าน
130 คะแนนผ่านแล้วนะครับ
ครับผม กันไปครับ
ชัยเจริญ
บั้งใหญ่นะครับ บ่ต้องแปลยากนะครับ ครับผม อยู่ในช่องปากขาวบางๆ
ยังมีควันติดมาบางๆ นะครับ
ก็เริ่มเป็นป๊อปๆ แป๊บๆ นะครับ ครับผม จะทำให้ดันโตนะครับ ควันออกแบบนี้
เบิ่งแล้วเป็นควันหลงบั้งซื่อๆ นะครับ เนี่ย มันคงสิเป็นควันหลงบั้งนะครับ
ชัยเจริญสู้สู้ อดเอา อดเอา
การเมีบการวางการขวางเมีบได้ขวางได้นะครับ
165 ผ่านครับ ครับผม
ลักษณะการลงกะ
โอ้เอา จาก
ใส่หัวเป็นฐานใส่ปลายหางเป็นตัวเคลื่อนตัวตามนะครับ
สู่เขาลูกสู่เขา
คอยโยกคอยเคลื่อนคอยพลิกคอยวน ลดระดับลงมาเบาๆ
ขาวบางไล่เขียน คอยโยกคอยเคลื่อน ตอนนี้เริ่ม
ซาโตแล้วนะครับ เริ่ม
ไม่ยังซอยนะครับ
เริ่มเคลื่อนตัวซาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราเย็นคิงเย็น
จะได้แล้วมันจะต้องไปคืนก้อนนะครับ 200 ผ่าน
200 คะแนนผ่านแล้วนะครับ มาตอนนี้เริ่มเคลื่อนตัวซาแล้วนะครับ เราเย็นคิงเย็น
เอายากอันนี้ก็ได้ครับผม
คอยโยกคอยเคลื่อนคอยพลิกคอยวน ลดระดับลงมาเบาๆนิ่มๆนะครับ บั้งไฟล้านของทีมงานชัยเจริญนะครับ มากน้อยส่ำใดต้องติดตาม
ครับผม
200 กับ 20 คะแนนผ่านนะครับ
คอยโยกคอยเคลื่อนมานะครับ อยู่ประมาณตรงมานะครับ ที่เป็นตรงหาฝั่งเข้า ส่วนไหลขวางหน้าครับ แต่ที่ทิศนั้นรถเตะไปไหมนะครับ คอยโยกคอยลดคอยเคลื่อน ลดระดับ เติม 245
245 คะแนนนะครับ 245 คะแนน พี่น้องมาเบิ่งนำกันลุ้นไปนำกันนะครับ กับบั้งไฟล้านของทีมงานมหาโหดนะครับ เลขกำกับ 240 ลาก 270 นะครับ คุณทำได้ไหม มหาโหด ไป ไปลูกไป สุดยอดของการเดินทาง
ติดฐานนะครับ ไฟติดฐานนะครับ
เนียนมากๆนะครับ กับทีมงานมหาโหดนะครับ ทิศทางองศาเยี่ยมมากๆนะครับ กับทีมงานมหาโหดบั้งไฟล้านบั้งนี้นะครับ
30 70 ซ้ำไอ้
แน่นอน แน่นอนมากๆนะครับ
70 ครับ สร้าง ติดซ้ำไอ้ช้างเผือกนะครับ แม่นแม่นแม่น ติดซ้ำช้างเผือกอยู่อันมันคุ้ม
รอลุ้นรอโพนะครับ กับทีมงานบั้งไฟล้านมหาโหดนะครับ
มันสิใช่แน่นะครับ ว่าดิไข่ ไข่
สิไปหลุดออกหม่องใดนะครับ ทีมงานมหาโหด ยังบ่หลุด ยังบ่โผล่นะครับ 100 กับ 70 ยังบ่หลุดบ่โผล่นะครับ กับบั้งไฟล้านของทีมงานมหาโหดนะครับ ให้พี่น้องลุ้นไปนำกัน เบิ่งไปนำกันนะครับ กับทีมงานบั้งไฟล้านมหาโหดนะครับ ลุ้นแบบระทึกนะครับ กับทีมงานมหาโหดนะครับ หลุดรอดออกมาแล้วนะครับ
มีผ้าขาวออกมานะครับ ด้านขวามือ
สุดยอดมากๆ นะครับ กับทีมงานมหาโหดนะครับ 60 ผ่านนะครับ สุดยอดมากๆ นะครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ ผ่าน ยอดแน่นอนมากๆ นะครับ บั้งไฟล้าน 275 คะแนนนะครับ 275 คะแนน สุดยอดมากๆ นะครับ มหาโหดนะครับ